สวัสดีค่ะ ช่องแม่เพรียว ชาแนล ค่ะ วันนี้มาชมบรรยากาศท้องทุ่งบ้านเรานะคะ เขาดำนาแล้วเด้อทางเฮาค่ะ ฝนตกกับน้ำดีขนาดค่ะท่านผู้ชมเบิ่งเนี่ย วิวงามขนาดเลยค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศบ้านเฮาค่ะ ท้องทุ่งเขียวหมดเลยค่ะท่านผู้ชม ทางนี้ก็ดำนาแล้วนะคะ ทางนี้ก็ดำนาเด้อนี่ ดำแล้วค่ะ ดำนากันหมดแล้วทางนี้ สองฟากถนนนี่ คือเขาดำหมดเลยนะคะ น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ค่ะปีนี้ ฝนตกดีค่ะทางบ้านแม่เพียว น้ำจะเต็มห้วยเต็มห้องค่ะท่านผู้ชม เต็มคอนเวิร์ต ทางนี้ก็ดำเมื่อวานค่ะดำเมื่อวานทางนี้ก็ได้ เต็มห้วยเต็มห้อง ตีบัดไอปัด ทางนี้ก็เกี่ยวหญ้าค่ะนี่ลุงเพิ่นไปเกี่ยวหญ้า ต้องหลีกรถค่ะรถลายค่ะท่านผู้ชม รถลายเพราะว่าบ้านอยู่ริมถนน บรรยากาศดีขนาดตรงนี้ น้ำอุดมสมบูรณ์เด้อเต็มห้วยเต็มห้องค่ะฝนตก ฝนตกสองมือสามมือค่ะติดติดกันเลยค่ะท่านผู้ชมฝนตก เบิ่งเข้ากับเขียวเลยเข้านะ เขียวงามค่ะ บางเจ้าก็ใส่ปุ๋ยแล้วบางเจ้าก็บ่ได้ใส่ค่ะ มันจะไม่มีน้ำออกเลยค่ะตัวนี้นะโอ้ตันเลยเนาะน้ำเนาะ น้ำตันเลย ตอนนี้ก็ดำแล้วค่ะดำแล้วก็เป่งน้ำออกหมดแล้วค่ะเพราะว่าย่านไอ้หอยเชอรี่นะคะนี่ สาเหตุที่ว่าเขาไม่ได้เขาดำแล้วเขาไม่ได้เอาน้ำไว้ในนาเพราะว่าเขา บ่ให้หอยเชอรี่กินค่ะท่านผู้ชมเขาสิเป่งออกแบบนี้แหละค่ะ สิเป่งออกแบบนี้นะคะ เป่งแล้วเขาก็สิ เก็บค่ะเก็บหอยสิเอาไอ้ตะไอ้ กระชอนค่ะเป็นกระชอนแล้วก็ใส่ด้ามตักค่ะบ่ต้องลงไปเหยียบเข้าค่ะท่านผู้ชม สิตักตักตักเอาค่ะ อันนี้ก็ของแม่เพียวนะคะของแม่เพียวนี่ยังไม่ทันได้ดำค่ะ ว่าสิหว่านตมอะค่ะว่าสิหว่านแห้งกับแหะหว่านบ่ทันค่ะท่านผู้ชม ฝนตกฝนตกหว่านไม่ทัน หว่านไม่ทันนะคะ อันนี้ก็เป่งน้ำออกแล้วค่ะนี่เป่งน้ำออกแล้ว เสียนั่นตมอะค่ะ เสียนั่นตมออก บ่ทัน น้ำกำลังไหล เขียวขจีค่ะธรรมชาติ ทางนี้ก็ดำนานะคะเนี่ยทางพูดกับน้ำค่ะ น้ำก็จะแกงน้ำจะออกค่ะเต็มเลยค่ะนาหวานค่ะทางนี้ก็ดำค่ะ บรรยากาศบ้านเฮา เป็นสะพานค่ะนี่เป็นสะพาน ไปอีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะนี่ สะพานนี้สะพานนี้ไปอีกหมู่บ้านหนึ่งค่ะ อันนี้ก็เป็นถนนค่ะเป็นถนนไปบ้านแม่เพียวเด้อนี่ค่ะเป็นถนน บรรยากาศโอ้บางหญ้าค่ะ เขาคือบ่มาเกี่ยวเอาเนาะหญ้านี่หญ้าหลายขนาดเลยท่านผู้ชมหญ้านี่ริมถนนนี่ ทำไมเขาไม่ไปเกี่ยวไม่ไปตัดอ้าวเนี่ย เยอะเลย บรรยากาศท้องทุ่งบ้านเฮาค่ะคักขนาดบางคนก็ไป ถอนหญ้าลกหญ้าค่ะท่านผู้ชมทางพุ่นก็ไปถอนหญ้าค่ะ โอ้ยบังลมเลยเข้ามาหน่อย เดี๋ยวแซงสะบัดตะลิง นี่ค่ะ น้ำมาใหม่ค่ะน้ำฝน น้ำนี่มาจากเอข้างบนนะคะนี่จากเอ ข้างบนนี่บ้านแม่เพียวค่ะข้างบนโนนสะอาดนะคะเขาเป็นท่อระบายน้ำใหญ่ ก็สีไหลลงบ้านแม่เพียวแล้วก็ ไหลลงนาตัวนี้นะคะน้ำยังแดงอยู่เลยค่ะนี่เป็นน้ำฝนเมื่อคืนนี่ค่ะ น้ำแดงน้ำมาหลายค่ะเมื่อคืนนี้ ขนาดบรรยากาศฝนก็น่าจะตกอีกนะคะเบิ่งท้องฟ้าค่ะ ท้องฟ้าต่ำค่ะเมฆหลาย ฝนน่าจะตกอีก ดูจากไอ้ข้าวๆนะคะ เขียวชอุ่มมากเลยค่ะท่านผู้ชมเบิ่งวิวธรรมชาติ บ้านเฮา สดชื่นค่ะ ลงท่งก็บ่ได้เงียบบ่ได้เหงาค่ะท่านผู้ชมมีแต่เสียงอีกคนดำนาค่ะ เสียงคนดำนาบ่ได้เงียบบ่ได้เหงานะคะ ไปทางใดก็เห็นแต่เขาดำนาค่ะ บางคนก็มาถอนหญ้าบางคนก็มาใส่ปุ๋ยค่ะเพราะว่าฝนก็พอดีค่ะพอดีค่ะท่านผู้ชม พอดีใส่ปุ๋ย บรรยากาศโอ้ยลมเย็นแห้ง ลมเย็นดีขนาดเลย ลมเย็นลมเย็นสบาย มาชมทุ่งกับแม่เพียวนะคะมานี่ เออเสียงลม เสียงลมนะคะนี่ลมแห้งขนาดเด้อ ท้องทุ่งบ้านแม่เพียวนะ อ๋อถ้าตกก็น่าจะตกภาคบ่าย น่าจะลงภาคบ่ายนะคะภาคนักเรียนเลิกนี่แหละค่ะเมื่อวานในช่วงนักเรียนเลิกค่ะฝนตกค่ะตกแห้งขนาดกับท่านผู้ชม ตกแห้งอีหลี บรรยากาศนะ แม่เพียวก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะฝากช่องแม่เพียว ชาแนล ด้วยค่ะ ผิดถูกไงอย่าว่ากันนะคะช่องใหม่หัดทำค่ะขอบคุณค่ะ